แน่นอนมาช่วยกันทำเมืองแสนสุขของเราให้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะครับด้วยการปราศจากการทิ้งขยะในที่หรือทางสาธารณะนะครับ
สีสันความสุขสนุกของคนแสนสุขก็เริ่มขึ้นแล้ว แต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ที่นี่ดีกว่าโครงการดนตรีสากลเพื่อคนแสนสุข สัมผัสมหัศจรรย์ของดนตรี ที่จะช่วยทำให้เราสมองดี สุขภาพดี และอารมณ์ดีดี เทศบาลเมืองแสนสุขเขาสอนให้ฟรีใครอยากเป็นเราจัดให้ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 กรกฎาคม ที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองแสนสุข สอบถามโทร 038 193 585 ไอ้ยะแล้วมาสนุกด้วยกันนะครับ
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุข นายวรชาติ ศักดิ์วราสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข เป็นประธานเปิดโครงการแสนสุขสุดยอด The Best of แสนสุข โดยมีนายสราวุธรอดอยู่ ปลัดเทศบาลเมืองแสนสุข เป็นผู้กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ ปัจจุบันการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมอย่างหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นอย่างดี ในเขตเทศบาลเมืองแสนสุข นับว่าเป็นอีกแห่งหนึ่งที่มีแหล่งท่องเที่ยวสวยงามมากมาย โดยเฉพาะชายหาดบางแสนที่เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยว ปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ความสนใจเข้ามาเที่ยวและพักผ่อนเพิ่มขึ้นทุกปี ส่งผลต่อผู้ประกอบการร้านค้าหรือผู้ให้บริการในเขตพื้นที่ นับว่ามีความสำคัญในส่วนช่วยพัฒนา และส่งเสริมการท่องเที่ยวให้มีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ทางเทศบาลเมืองแสนสุขจึงได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญ จัดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อพัฒนาสินค้าและการบริการในแหล่งท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐาน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาสินค้าและบริการที่สำคัญทั้ง 4 ด้าน อาทิการพัฒนาห้องสุขา บริการน้ำจืด ห้องพักร้านอาหาร และพัฒนาผู้ประกอบการร้านค้าชายหาดบางแสน เพื่อยกระดับและเพิ่มมูลค่า ให้เป็นสินค้าและบริการที่ดีที่สุดของเทศบาลเมืองแสนสุขต่อไป ซึ่งภายในงานมีผู้ประกอบการร้านค้า ผู้ให้บริการในพื้นที่เขตแสนสุขให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเป็นประชาคมนะคะถ้าหากว่ามีการประชุมร่วมกันบ่อยๆ แบบนี้นะคะ เราก็จะทำให้รู้ถึงความเคลื่อนไหวรวมไปถึงการพัฒนาของกลุ่มของเรานะคะทำให้สามารถนำสิ่งที่ได้จากการประชุมหรือว่าการปฏิบัติงานนั้น ไปประยุกต์ใช้กับสังคมจริง ๆ ได้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ชุมชนของเรานั้นมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีข้อเสนอแนะข้อแนะนำรวมไปถึงเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนต่างๆนะคะ ส่งข้อความเข้ามาได้เช่นเคยค่ะ พิมพ์ TB แล้วตามด้วยข้อความของคุณนะคะ ส่งมาที่ 4221300 ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นทางสายด่วนของเราก็ได้เช่นกันนะคะ 1132 นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางสุดท้ายกับหนังสือพิมพ์แสนสุขนิวส์คุณผู้ชมนะคะ สามารถกรอกข้อความด้านหลังหนังสือพิมพ์ และส่งมาที่เทศบาลได้เลยค่ะ และสำหรับสัปดาห์หน้านะคะมุนินจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมอะไร ที่เกิดขึ้นในเมืองบางแสนกันอีกนะคะ ต้องไม่พลาดชมรายการสวัสดีบางแสนค่ะสำหรับวันนี้นะคะมุนินและรายการสวัสดีบางแสนต้องขอลากันไปก่อนแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
ความสามัคคีเป็นคุณสมบัติประจำตัวของคนไทยที่ได้อบรมสืบทอดกันมาแต่บรรพบุรุษโดยไม่ขาดสาย ทั้งนี้เพราะคนไทยทราบตระหนักว่าหมู่คณะที่มีความสามัคคีแน่นแฟ้นสมบูรณ์ ย่อมมีกำลังกล้าแข็งทั้งในการคิดและการปฏิบัติ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าว หลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือ
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการสวัสดีบางแสนและมุนินค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ กับโครงการแสนสุขสุดยอดหรือ The Best of บางแสนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมีการชี้แจงรวมไปถึงการเสวนาในเรื่องของการพัฒนาสินค้าและบริการบริเวณชายหาดบางแสน ให้เป็นที่สุดของเมืองท่องเที่ยวค่ะ
น้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหา
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมุนินก็มาอยู่กับคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนะคะนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนั่นเองค่ะ
พอส้วมน้อยมากคนไทยไป ถ่ายรูปที่ไหนครับ รู้ไหม
ซึ่งก็เป็นแกนนำนะคะในเรื่องของโครงการแสนสุขสุดยอดนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะท่านนายก
ศูนย์ภูมิลำเนา ตามป่าตามอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง
ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องเรียนถามก่อนเลยว่าที่มาที่ไปของโครงการนี้นี่เป็นยังไงคะ
มันก่อปัญหาตามมาเพราะว่า คนเราเนี่ย
ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแสนสุขสุดยอดนะครับ
บางคนเนี่ยติดเชื้อ โรคระบบทางเดินอาหารในลำไส้
ก็คือว่าเราจะต้องปรับปรุง
แล้วตัวเองเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นพยาธิไม่ว่าจะเป็นอหิวาไทฟอยโคเลโรพวกนี้มันมากับ
เรื่องบริการมาตรฐานและ สิ่งปลูกสร้างแล้วก็บริการทั้งหมดของชายหาดบางแสนเมื่อวานนี้เรามีประชุมผู้ประกอบการค้าที่อยู่บริเวณชายหาดแล้วแต่วันนี้เนี่ย
อุจจาระหมด
เราจะเน้นด้านหอพัก
นะครับเพราะนั้นกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เลยต้องเร่ง
แล้วหอพักที่เกสต์เฮาส์ที่อยู่บริเวณรอบๆชายหาดแล้วก็ในเขต
ส้วม 100% ทั่วประเทศไทย
บริเวณบางแสนเนี่ยนะครับแล้วก็ห้องน้ำบริการ
โจทย์ท้ายสุดผลักดันว่าใครมีบ้านต้องมีส้วม
ที่บริเวณสาธารณะชายหาดบางแสนเนื่องจากว่าตอนนี้บางแสนเราเริ่มมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
นะครับ ปัจจุบันเนี่ยคนจะขอบ้านเลขที่เกิดว่า
แต่ว่าการพัฒนาในด้านมาตรฐานด้านห้องพักที่เป็นเกสต์เฮาส์นะครับ
คุณต้องมีส้วมตามกฎหมาย ก็เป็นการบังคับเพราะนั้นก็เลย
แล้วก็โดยเฉพาะห้องน้ำบริการสาธารณะเนี่ย
ค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีส้วมใช้กันครบ 100%
เราค่อนข้างจะ ล้าหลัง
นะครับ
แล้วก็ยัง
ทีนี้ในความสำคัญของสาธารณสุขนี้ส้วมก็คือแหล่งกักเก็บเชื้อโรค
ไม่ได้รับการร่วมมือตอบรับอย่างที่ดีพอนะครับแล้วกับผู้ประกอบการก็คือผู้ประกอบการก็คือทำแบบ
ไม่เกิดโรคระบาด นี่คือความสำคัญ
ง่ายๆก็คือว่า
ของส้วมนะครับ
ซ่อมแซมต่อเติมผิดกฎหมายด้วยซ้ำนะครับหลายๆรายแต่ว่าทางนี้ก็ถือว่า
ไม่ใช่ว่า เพื่อเก็บสิ่งให้น่าดูน่าเกลียดอันนั้นมันเป็นส่วนพลอยได้แต่หลักสำคัญของกระทรวงเราก็คือ
ทำมานานแล้วเทศบาลเราก็คอยควบคุมเรื่องความปลอดภัยและมาตรฐานอยู่แต่ก็ยังควบคุมได้ไม่เพียงพอก็เลยน่าจะผมก็เลยมารื้อใหม่
เราเก็บโรคไว้ กักไว้แล้วก็ให้มันตายอยู่ในส้วม
ค่ะ
ทำใหม่ก็คือเรียกเขามาพูดคุยว่าต่อไปนี้เราจะมีเทศบัญญัติมาควบคุมเขาพวกเขาแล้วนะครับ
ไม่ให้มันหลุดรอดออกมา ระบาดได้ นะครับอันนี้ก็คือในของส้วมนะครับ
แต่ก่อนนี้ก็คือเหมือนกับแค่เราพูดกันว่าลักษณะ
ทีนี้ในส้วมสาธารณะนี่นะครับ
ทางด้านสุขาภิบาลธรรมดาแต่ต่อไปนี้เราจะต้องดูเพื่อไม่ให้การเอาเปรียบผู้บริโภคด้วยเนื่องจากว่าคนเข้ามาเสียเงินมาท่องเที่ยวเราก็อยากให้เขาได้ที่พักที่
ก็จะเป็น ที่ ของเอกชน ของภาครัฐก็ได้
สะอาดมีมาตรฐานคือเราไม่จำเป็นต้องมีการความหรูหรานะครับคือต้องการให้
นะครับส้วมสาธารณะ ของภาครัฐอาจจะเป็นของที่โรงพยาบาล
สะอาดแล้วก็
เราใช้ฟรีไหมครับ
น่าอยู่น่านอน
มีระบบใช่ครับมีความสะอาดเป็นหลักแล้วก็เรื่องความปลอดภัยนะครับ
ส้วมสาธารณะเนี่ย บาง แห่งก็ฟรีบางแห่งก็ไม่ฟรี
เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาพูดคุยก่อนในการให้ความเข้าใจกับ
ใช่ไหมฮะ บางแห่งก็ฟรีบางแห่งก็เก็บตังค์แล้วแต่
ให้ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะ
เพราะฉะนั้นส้วมสาธารณะที่เขาเตรียมไว้ใช้บริการประชาชนนี้ก็จะมีสองประเภทก็คือประเภทที่เขตรัฐและไม่เขตรัฐ
ทั้งสองฝั่งทั้งสองหน่วยงานเนี้ยทั้งสองผู้ประกอบการนี่มีความสำคัญมากเพราะปัจจุบันเนี่ยเรา ก็อยากจะทำให้ยกระดับบางแสนอย่างห้องน้ำเนี่ยเราก็อยากให้เหมือน
นะครับ
ห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันที่มีมาตรฐานดีๆนะครับ
ทีนี้ไอ้เกณฑ์ของเราเนี่ยนะครับ
ก็คือ มีคนดูแลตลอดเวลา
เราจะดูที่ว่า
มีความแห้งคือไม่ให้เปียกเลอะเทอะมีการทำความสะอาดแล้วก็
มันมีครบ 3องค์ประกอบไหม
ไม่ให้มีเชื้อราแล้วก็ส่วนใดที่มีการแบบมีคราบ
ก็คือในองค์ประกอบในเรื่องของความสะอาด
สกปรกก็ให้ต้องทำความสะอาดให้หมด
ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า healthy
เราก็เลยเริ่มที่จะเรียกพวกเขามาคุยก่อนเนื่องจากตอนเทศบาลเราออกเทศบัญญัติแล้วนะครับ
healthy นี่ฝรั่งพูด healthy นี่ก็คือในเรื่องความสะอาด
ค่ะ
กำลังจะผ่านสภาของเทศบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะบังคับใช้ตรงนี้จริงจัง
และอีกตัวหนึ่งก็คือ
แต่ก่อนที่จะบังคับใช้เนี่ยเราก็อยาก
ความเพียงพอ ความเพียงพอก็คือหมายความว่า
ทำความเข้าใจให้กับประชาชนว่าสิ่งที่เราบังคับให้คุณทำเนี่ยเป็นประโยชน์กับตัวเขาเอง
เข้าไป
ในอนาคตเนี่ย
ใช้ง่ายไม่อยู่ลึก
การบริการก็ดีขึ้นความสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่ไปดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย
แล้วก็เวลาเข้าไปไม่ต้องมานั่ง เอามือจับทดรอ
นักท่องเที่ยวก็ยินดีที่จะมาพักมากขึ้นก็คืออยากจะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือความเพียงพอแล้วก็
ให้เขาเล็งเห็นถึงตรงนี้ถึงแม้ว่าจะมีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากเขาต้องมีการลงทุนอาจจะเปลี่ยนแปลงกระเบื้องหรือว่าปรับปรุงเปลี่ยนไฟหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ให้มาตรฐานตาม
มีการแยกหญิงแยกชายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเมื่อลูกค้ามาถึงปุ๊บเนี่ย สามารถที่จะเข้าใช้ได้เพียงพอเนี่ยก็คือมีความเพียงพอแต่ว่าไม่ใช่จุดเดียวก็ได้อาจจะมีหลาย
ที่เราจะกำหนดให้ดีขึ้นเนี่ยครับ
อืมก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาทั้งระบบเลยทั้งชายหาดเลยนะคะ
จุด นะครับอย่างเช่นนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ
แล้วเสียงตอบรับจากผู้ประกอบการล่ะคะท่านนายกเป็นยังไงบ้าง
สัก พันคนเนี่ย
ก็ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นนะครับแต่ที่เห็นจากวันนี้เนี่ยอาจจะผู้ที่ประกอบการก็อาจจะยังมาไม่มาก
เราจะต้องมีส้วมรองรับคนพันคน ให้ได้ให้มีความเพียงพอตรงนี้นะครับ
เพราะทั้งหมดเนี่ยเรามีผู้ประกอบการที่มาเช่าอาคารเก่าเทศบาลเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นภาพรวม นะครับถ้าแสนสุขคนมาเที่ยวเสาร์อาทิตย์
131 รายนะครับ แต่หลายๆอาคารก็อาจจะเป็นผู้ประกอบการรายเดียวกัน
ถึง10,000 คนเนี่ย ส้วมก็ต้องรองรับ
ก็ถือว่ายังมาไม่มากแต่อย่างไรก็แล้วแต่นี่คือเป็นการเริ่มต้นนะครับ
ได้ถึง10,000 คนตรงนี้ก็คือความเพียงพอ
เดี๋ยวเราก็จะทำหนังสือชี้แจง
ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัย
ต่อไปว่าเราจะมีการเริ่มใช้ระบบ
ความปลอดภัยที่ผมเพิ่งเกิดไปนิดนึงนะเบื้องต้นก็คือในเรื่องของ
ตรงนี้และในการควบคุมพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็คงจะต้องประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
อืมค่ะแล้วสำหรับแสนสุขสุดยอด
การลื่นล้ม
The Best of แสนสุขใช่ไหมคะอันนี้เราจะมีการแบ่งประเภทหรือมีการคัดเลือกอะไรยังไงบ้างคะ
การที่มีท่อ มีสเต็ป บางทีผู้สูงอายุเดิน
ก็เราจะมีคณะกรรมการในแต่ละกลุ่ม
มานึกว่าไม่มีสะดุด ล้ม
นะครับ กลุ่มผู้ประกอบการไม่ว่าเตียงผ้าใบหาบเร่แผงลอยต่างๆเราก็จะมีคณะกรรมการมาพิจารณาว่าตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ย
หรือการลื่น ก็คือห้องน้ำนี่มันชื้นแฉะ นะครับห้องน้ำ ที่ได้ต้นแบบเนี่ยก็คือของปตทนี่ก็จะมีพนักงานนี่เคาะแห้งตาม
เขาได้ ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างดีแค่ไหนให้ความร่วมมือหรือว่าเป็นคนมีจิตอาสา
เป็นการกันลื่นหรือมีแผ่น
ที่ว่ามาช่วยกันทำความสะอาดชายบางแสนหรือว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยเราก็จะมี
กันลื่นใช่ไหมครับ วาง นะครับตัวนี้ก็คือช่วย ในการหกล้มได้ก็คือ
คอยประเมินแล้วก็ตอนนี้นี่เราให้สำนักสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติจังหวัดชลบุรีเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับทางเทศบาลด้วย
ลดเรื่องอันตราย นะครับ และอีกตัวหนึ่งเรื่องความปลอดภัยก็คือ แยกหญิงชายก็จริงๆก็คือเรื่องความปลอดภัยนะ
เนื่องจากว่าเทศบาลเป็นผู้คุมกฎถ้าเราไปพูดเอง
ค่ะ
เพราะบางทีไปเจอ
เนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ได้รับการตอบรับ
อืม
ถ้าไม่แยกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการแอบถ่ายคลิป
เท่าที่ควรเราเลยต้องการบุคคลที่ 3เนี่ยให้เขามาเล็งเห็นมาพูดว่าในฐานะเขาเป็นบุคคลที่ 3เขาเป็นห่วง
อะไรของคนโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรื่องความปลอดภัยบางทีต้องการความแยกนะครับ
การท่องเที่ยวของบางแสนให้เขารับทราบนะครับจะได้ อาจจะได้มีการ ตระหนักมากขึ้น
และ
แล้วก็ทาง
อีกความปลอดภัยกันหนึ่งก็คือเรื่อง
สำนักสิ่งแวดล้อมทำทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยก็จะมอบรางวัลให้ด้วยสำหรับผู้ที่รับรางวัล
สายฟ้าเรื่องอะไรเงี้ยนะครับต้องมีความปลอดภัยเพราะว่าการ
รางวัลที่ 1
อืม
เข้ามาห้องส้วมเนี่ยมือจะเปียกมั่งเปียกนะ
ค่ะ แล้วการที่ได้เป็น The Best of แสนสุขหรือว่าการที่เรามีโครงการ
แต่ว่า
The Best of แสนสุขนี่นะคะ
เราไม่ควรใช้ลูกค้าเข้าไปควรไปจับจุดไฟเองบางทีมันช็อตอย่าง
จะมีผลต่อการท่องเที่ยวของบางแสนยังไงบ้างคะ
ก็เป็นการหมายถึงว่าปลุกระดมเขาเรียกว่าระดมความคิดแล้วก็ระดมการกระทำที่ดีนะครับ
เงี้ย หรือว่าปลั๊กไฟหรืออะไรเงี้ยเราต้องเก็บ ให้ดีความปลอดภัยนะครับตรงนี้
ค่ะ
ที่จะให้เป็นเหมือนเป็นตัวกระตุ้นให้พวกเขาเนี่ยพยายามทำดี
ทีนี้ ในเรื่องของเกณฑ์
ทำ ทุกอย่างให้ได้มาตรฐานดีขึ้นแล้วพวกเขาก็
ผมพูดเกณฑ์นิดนึงนะครับก็คือเกณฑ์ในเรื่องความสะอาดนี่ก็สะอาดตรงไหนบ้าง
โดยรวมแล้วถ้าทุกคนปฏิบัติตามประมาณนี้มาตรฐานของบางแสนการท่องเที่ยวก็จะต้องดีขึ้นแน่นอน
นะครับ เขากระทรวงสาธารณสุขหรือกรมอนามัยวิจัยมาแล้วนะครับว่า
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติ ดีด้วยนะครับ
ค่ะแล้วโครงการนี้จะมีต่อเนื่องไปหรือว่าจะมีการพัฒนาไปในทางไหนบ้างคะ
ครับก็คงทำต่อเนื่องทุกปีแล้วก็เกณฑ์มาตรฐานเราก็คงมีปรับตามความจำเป็นแล้วก็ทำให้ทันสมัยว่าปัจจุบันนี้เราควรจะทำอะไรอย่างไรก็คือตามสภาพปัจจุบันนะครับเราก็คงมีการปรับเปลี่ยนไปให้เหมาะสม
อืม เปลี่ยนไปตามสังคมด้วยนะคะค่ะอยากให้ท่านนายกนะคะฝากถึงผู้ประกอบการสักนิดหนึ่งค่ะในการขึ้นมาเป็น
ครับ
The Best of แสนสุขนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆก็ไม่ยากเลยก็คือปฏิบัติตามระเบียบซึ่งเรามีการทำบันทึกข้อตกลงไว้กันด้วยกันอยู่แล้วนะครับระหว่างผู้ประกอบการทุกรายกับเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยถ้าท่านทำได้ตามนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลย
ค่ะ อืม
เป็นถึงแม้ว่ากฎมันจะดูเหมือนมากมายแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติที่เรา ควรจะพึงปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนว่าบางแสนแล้วก็ชายหาดมันก็เป็นพื้นที่ทำกิน
ค่ะ
ของพวกเขาเองครับพวกท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องรักษาตรงนี้ไว้ให้ดี ช่วยกันเป็นหูเป็นตาคือเทศบาลเนี่ยยอมรับว่าเราไม่สามารถไปดูแลได้ทั่วถึงตลอดเวลา 24 ชั่วโมง่นะครับมันก็ต้องให้พวกเราช่วยกันเองเนื่องจากมีผู้ประกอบการหลายพันคนเทศบาลเนี่ยเป็นเพียงเป็นมีส่วนเป็นหลักนะครับในการที่จะเข้ามาดูแลจัดระเบียบเพราะถ้าพวกทุกท่านเนี่ยได้อยู่ในระเบียบเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่แล้วโดยภาพรวมก็จะทำให้หาดบางแสนดีขึ้นนักท่องเที่ยวก็จะมีความสุขมากขึ้นแล้วก็อยากกลับมาเที่ยวบางแสนมาใช้จ่ายในทำมาใช้อาชีพของท่านเนี่ยก็ดีขึ้นตามไปด้วยมันเป็นเหมือนว่าเราต้องช่วยกันนะครับ
ใช
ว่าไม่ใช่ว่าเทศบาลอย่างเดียวว่าหน้าที่เก็บขยะบางทีเล็กๆน้อยๆเราไม่สามารถเอาพนักงานมาเฝ้าได้ตลอด
ก็เป็นวัฏจักร อืม
เวลาเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันต้องไม่มีการเอาเปรียบนะครับลูกค้าต้องไม่มีการเอาเปรียบสังคมต่างๆคือเหมือนว่าเป็นเรื่องที่เราควรจะร่วมมือกันอยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากตรงนี้ด้วยเพราะเพื่อพวกท่านเองนะครับไม่ใช่เพื่อตัวใครคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะก็ เป็นเรียกว่าต้องมาร่วมมือร่วมใจกันนะคะให้บางแสนของเรานะคะเป็นเมืองสุดยอดเมืองท่องเที่ยวเลยใช่ไหมคะท่านนายกวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโครงการแสนสุขสุดยอดหรือ The Best of แสนสุขนะคะก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ
เสียงของประชาชน ทุกคนนั้นมีความหมาย รวมพลังร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนา เทศบาลเมืองแสนสุข สุขทุกข์จะคอยเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแลปัญหาแก้ไขเยียวยาปัญหาประชาชนห่วงใยปากท้องพี่น้องประชาชน
สวัสดี บางแสน
นี่ก็โฟม นั่นก็โฟม อ่ะ นั่นนะใช้กันเข้าไป โฟมอ่ะ นี่ก็ทิ้งมันเข้าไป โฟมอ่ะ อ่ะ ดู ทิ้งไม่ลงอีก อ้าว นั่นใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งเลย ไม่ได้มีระเบียบเลย
ถึงเวลาแล้วนะครับที่ชายหาดบางแสนเราจะต้องเป็นชายหาดที่ปลอดโฟม 100% นะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองแสนสุข และโครงการรณรงค์ลดการใช้โฟมในชายหาดบางแสน หยุดใช้โฟมตั้งแต่วันนี้
สีสันความสุขสนุกของคนแสนสุขก็เริ่มขึ้นแล้ว แต่ถ้าแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ที่นี่ดีกว่าโครงการดนตรีสากลเพื่อคนแสนสุข สัมผัสมหัศจรรย์ของดนตรีที่จะช่วยทำให้เราสมองดี สุขภาพดี และอารมณ์ดีดี เทศบาลเมืองแสนสุขเขาสอนให้ฟรีใครอยากเป็นเราจัดให้ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 กรกฎาคม ที่กองการศึกษาเทศบาลเมืองแสนสุข สอบถามโทร 028 193 585 ไอ้ยะแล้วมาสนุกด้วยกันนะครับ
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโมเมนก็มาอยู่กับท่านวิทยากรนะคะที่มาให้ความรู้กับผู้ประกอบการค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านนายกนะครับแล้วก็ ท่านผู้บริหารของเทศบาลแสนสุขนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการทุกท่านนะครับก็ต้องกราบสวัสดี
ค่ะไม่ทราบว่าวันนี้มาให้ความรู้อะไรกับผู้ประกอบการบ้างคะ
ก็มาให้ความรู้ในเรื่องการ
อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้
พัฒนาสุขาสาธารณะนะครับให้ได้เป็นสุขา
ผมได้รับเชิญมาพูดเรื่องมาตรฐานผม
น่าใช้นะครับหรือเป็น
ส่วนหนึ่งก็เป็นกรรมการที่เป็นมาตรฐานของสมาคมโรงแรม
สุขาต้นแบบ ของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ในมาตรของโรงแรมภาคตะวันออกเนี่ยก็ตรวจเยอะ
ค่ะแล้วการที่จะพัฒนาแหล่ง
นะครับ
ห้องน้ำให้แบบว่าน่าใช้หรือว่าเป็นต้นแบบของแหล่งท่องเที่ยวนี่เราต้องทำยังไงบ้างคะ
สิ่งหนึ่งที่เดี๋ยวก่อนที่จะเล่าว่าเวลาทำไมเขาต้องมาเชิญเรามาพูดกันเรื่องมาตรฐานวันนี้
อ๋อครับ ในการพัฒนานี่เราจะเน้นไปในเรื่อง
ใช่ไหมฮะ นะครับเอ๊ะรู้หรือเปล่านะรัฐบาล
อันดับแรกก็คือเรื่องความสะอาดนะครับ
นะครับอุทยานแห่งชาติต่างๆเขายังปรับปรุงเลย
อันดับที่สองก็เป็นในเรื่องของความพอเพียงแล้วก็
นะครับคนที่เวลาไปเที่ยวอุทยานต่างๆเนี่ยเขาปรับปรุง
อันดับสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับ
ห้องเช่าเอ้ยเขาปรับปรุง เขาโชว์ตั้งแต่ปี
แล้วถ้าเรื่องแสงนี่ทำยังไงถึงจะให้เป็น
2009 ว่ารีสอร์ทเนี่ยโดนด่ามาตั้งแต่
พอเพียงหรือว่าน่าเข้าไปใช้ล่ะคะถ้าหากว่า
โดนด่ามาทุกปี
แสงส่องสว่างเข้ามา
แสงส่องสว่างเนี่ย
และตอนนี้นะฮะก็คือกำลังจะเรื่องราวจะถึงขั้นแบน
ปกติถ้าเราใช้แสง ไฟเนี่ยครับ
ว่าถ้ามาจังหวัดตราดกรุณาอย่าพักรีสอร์ท
ส่วนใหญ่นี่มันจะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ใช่
การที่จะเพิ่มแสงสว่างในห้องน้ำเนี่ย
ปรับ
จะต้องอย่างน้อย 10% โดยเราต้องเพิ่มช่องลม
กำลังจะบอกอะไร ผมกำลังจะบอกอะไร
หรือติดสกายไลท์
นะครับ ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้
ในห้องน้ำนะครับ
เราไม่ทำ
เพื่อจะ
ที่เป็นกระเบื้อง
ก็ไม่มีใครว่า
ลดการ
ใสๆ
ครับเป็น
เราไม่ทำก็ไม่มีใครว่าแต่เราจะอยู่ในธุรกิจ
หลังคาใสๆนะครับหรือ
เพราะหนึ่ง
เพื่อจะเพิ่มแสงสว่างแล้วก็ยก
ลูกค้าจะบอกเราเองว่าอย่างนี้อย่าพักสอง
เขาเรียกว่ายกหลังคาให้สูงขึ้น
อืม
ให้มีช่องลมผ่าน
รัฐบาลเทศบาลจะบอกเราเองว่าอย่าง
ถ่ายเทด้วย
ตลอดถ่ายเท
นี้
ใช่ไหมคะ
ตลอดได้จะช่วยในเรื่องการ
ไม่ผ่านมาตรฐาน ท่านจะเปิดต่อได้ยังไง
ระบายกลิ่นระบายอากาศและลดการใช้พลังงานเรื่องแสงสว่างได้
เราไม่ทำไม่มีใครว่าเราไม่ปรับปรุงไม่มีใครว่าแต่ถ้าเราไม่ปรับปรุงเราอยู่ในธุรกิจต่อไป
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องของเชื้อราความเปียกชื้นอะไรเรามีวิธีการ
เมื่อกี้ท่านนายกบอกว่าแม้กระทั่ง
ตัวนี้ก็
จัดการ
ห้องน้ำก็
จะลดลงไป
ยังไงคะ
สามารถที่จะปรับปรุงได้ฟอิสระได้ไปดูห้องน้ำที่นี่ไหม
ด้วยถ้ามีการ แสงสว่างอย่างเช่นเราติด
ได้ไปดูห้องน้ำที่จังหวัดรีสอร์ทขออนุญาตว่าช่วงนี้ผมยุ่งมากๆนะครับก็เลยไม่รู้จะต้องขออนุญาตขออภัยไม่งั้นจะเอารูปมาโชว์นะครับได้ไปดูห้องน้ำของจังหวัดมุกดาหารไหมกรุงเทพออกจากส่วนกลางไปพอไปถึงตอนนั้นตอนเช้าปั๊บเนี่ย
ปุ๊บเนี่ยแสงแดดมันส่องลงมาได้ในห้องน้ำใช่ไหมครับมันก็จะช่วยฆ่าเชื้อโดยแสง UV ธรรมชาติ ใช่ไหมลดเรื่องเชื้อรานะครับ แล้วก็เพิ่มระบายอากาศก็จะช่วยให้เร็วขึ้นนะครับตรงนี้ ถ้าเราสามารถพัฒนา
ที่นู่นเขารู้เลยว่าคนเยอะนะ
จุดส่วนใหญ่ห้องน้ำที่ไปเจอก็จะเจอ
เขาเปิดเลย นะครับเขาเปิดเลยห้องน้ำของเขานะฮะ
ในเรื่องการระบายอากาศ นะครับเพราะจะมีกลิ่น
อืม
ตอนนี้จ่ายสตางค์
ค่ะ
ครับลดกลิ่นไม่ได้
ปั๊บเขามีคนยืนบริการเลยนะ
อืม งั้นถ้าอย่างนั้นนะคะเราก็ต้องจัดการให้ได้ทั้ง
พอจอดรถปั๊บนะครับเขาทุกคนรู้ทันทีว่ามาทำไมครับอาบน้ำไงนั่งรถมาทั้งคืน
สภาพแสงสภาพกลิ่นแล้วก็รวมไปถึงความสะอาดความเปียกชื้นด้วยใช่
อาบน้ำแล้วมาทาน
ใช่
ไหมคะ
ข้าวเช้า
ใช่ครับต้อง
ถ้า
เขากั้นเลยนะฮะ
ดูแล
ก็อยากให้ฝากถึงผู้ประกอบการนะคะในการดูแลหรือว่า
ส่วนนี้เป็นส่วนปกติเราก็กั้นเนาะส่วนนี้แยกประเภทส่วนนี้เป็นส่วน
ทำห้องน้ำของเราให้น่าใช้สมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ
เข้าห้องน้ำ
ใช่
ส่วนนี้เป็นส่วนอาบน้ำหยิบเลยฮะท่านอาบน้ำใช่ไหมฮะมีคนอยู่สองส่วนนะ
ผมก็อยากจะให้ ทางแสนสุขเนี่ย มีสุขาที่เป็นต้นแบบของแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย
ถ้าท่านเข้าห้องน้ำเชิญครับเขาก็จะมีแม่บ้าน
แห่งแรก ก็จะดีมากเลยนะครับตอนนี้ก็มีความคิดว่า
คอยตรวจเช็คหลังจากที่ เราจะจับดูเลยนะ
เราจะพัฒนาแสนสุขชลบุรีของเราเนี่ย
พอเข้าห้องน้ำเสร็จใช่ไหมฮะแม่บ้านจะเข้าไปทำไมครับ
ให้ม
ทำความสะอาดเพื่อจัดคิวส่ง้
ี ต นแบบของสุขาสาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวแห่งแรกของประเทศไทยหรือของอาเซียน
นะครับรปภคอยดูเป็นระยะเลยในระหว่างช่วงคนเยอะๆตอนเช้าเพราะเขาแค่ให้บริการตอนเช้าที่คนเยอะเท่านั้นเอง
ที่จะเข้าสู่เนี่ย
หลังจากนั้นตอน
ก็จะดีขึ้นนะครับผมว่าก็จะช่วยในเรื่องชื่อเสียงของประเทศแล้วก็
ถ้าปรากฏจะอาบน้ำใช่ไหมฮะ เขากั้นในห้องเดียวกันนะ เขาทำเป็นสองส่วน
ท้องถิ่นของเราเอง
ส่วนหนึ่งเปียกแล้วก็ส่วนหนึ่งแห้งๆอยู่ตรงนั้นจับหัวจับนะครับ
ค่ะทีมเราก็ต้องร่วมมือกันนะคะสำหรับผู้ประกอบการนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
คิดดูนะครับผ้าเช็ดตัวเราต้องการใช้ผ้าเช็ดตัวถูกไหมฮะเข้าไปอาบน้ำเราจ่ายเงินนะ
ช่วยกันรักษาความสะอาดเพื่อที่เราจะมีห้องน้ำสะอาดๆไว้ใช้ด้วยกันค่ะขอบคุณท่านวิทยากรด้วยค่ะ
เขามีเลยทั้งผ้าเช็ดตัวผ้าอะไรนะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ของพลาสติก
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมุนินก็มาอยู่กับ
ที่ไปประชุมแต่ตรงนี้เองน่าจะต้องมีการปรับปรุงในสภาพรวม
เป็นอาจารย์นะคะจากมหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ที่เป็น ที่เป็นที่ของสาธารณะมากกว่า
ค่ะวันนี้มาให้ความรู้กับผู้ประกอบการใน
ถ้าจะไปปรับปรุงห้องเช่าของทุกท่านเลย
ครับ
เรื่องอะไร
หรือว่าห้องน้ำเลยอาจจะคงน่าจะเป็นการใช้งบประมาณในการ
ก็คือการสร้างมาตรฐานนะครับของห้องพักห้องเช่า
แต่ว่า
นะครับให้ได้มาตรฐานแล้วก็
จะมีการปรับ
ให้สามารถที่จะแข่งขันในอนาคต แล้วก็ช่วยกันพัฒนาให้เทศบาลแสนสุขของเรานะครับเมืองบางแสนของเราเนี่ยเป็นที่น่าอยู่น่าเที่ยวครับ
เราก็ดูให้เป็นตัวอย่างก็เป็นของส่วน แต่ว่าตรงนี้เขา แต่ว่าตามที่ทางคุณบอกเนี่ยเขามีงบประมาณ 502,000 ล้าน
ค่ะ แล้วสำหรับผู้ประกอบการนะคะถ้าหากว่าอยากจะทำโรงแรมหรือว่าที่พักอาศัยให้น่าอยู่จะต้องมีการจัดการยังไงบ้างคะ
แล้วเราก็ไม่อยากให้ชุมชนของพวกเราเนี่ย เสียโอกาสไปก็คือจะต้องเข้ามาโครงการนี้ชื่นชม
คือจริงๆต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากของเทศบาลแสนสุขนะครับในการที่จะพัฒนา
ตอนนี้เองห้องน้ำ
นะครับ ผู้ประกอบการทางด้านให้บริการทางด้านห้องพักห้องเช่าเนี่ยนะครับให้มีมาตรฐานขึ้น
เทศบาลพูด ตรงใกล้ๆร้านชาเลนตรงนั้น
นะครับซึ่งประเด็นที่สำคัญก็คือว่าอยากให้เขาอันดับแรกก็คือเราตั้งเกณฑ์มาตรฐานขึ้นมานะครับ
ไม่ค่อยมีผู้ประกอบการ
ตอนนี้เราก็มาอบรมให้ความรู้กับผู้ประกอบการให้การตรวจสอบนะครับตรวจสอบของเขาว่าเขามีอะไรที่ควรจะต้องปรับปรุง มีอะไรที่ต้องดูแลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมได้ยินมาคร่าวๆจากทางเทศบาลว่านะครับแผนของการดำเนินงานต่อไปเนี่ยนะครับเราก็จะมีการเชิญนะครับเชิญ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอนามัยสาธารณสุขอนามัยนะครับสถาบันการศึกษาที่เกี่ยวข้องนะครับตัวเทศบาลเองนะครับเรามาร่วมกันเพื่อที่จะวางกรอบนะครับแล้วก็วางแนวทางในการไปตรวจมาตรฐาน วันนี้เราถึงเป็นการอบรม หลังจากนั้นเราก็จะป่าวประกาศแจ้งเขานะครับเรามาทำเกณฑ์แล้วเราก็จะลงไปทำไมครับ ไปตรวจพอตรวจเสร็จเราก็จะชื่นชมนะครับให้ ส่งเสริมให้เขาทำไมครับ ร่วมกันทำกันทั้งเมืองแสนสุขของเรานะครับมันก็จะเกิดสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็ช่วยกันดึงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวบางแสนได้มากขึ้น ใครมาที่นี่ก็รู้สึกว่าอยากอยู่อยากเที่ยวนะครับมันก็จะก่อให้เกิดประสบความสำเร็จในเทศบาลของเรานะครับ
ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วสำหรับตอนนี้มองในเรื่องของศักยภาพของแสนสุขเรานี่นะคะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับที่พักและโรงแรม
ครับผม คือจริงๆต้องบอกว่าผมคิดว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยเขาใส่ใจแล้วก็ตือรือร้นดูจากวันนี้นะครับทีนี้เราดู2อย่างเราดูจาก demand และ supply ถ้า demand เนี่ยตอนนี้นักท่องเที่ยวเรามาเยอะนะครับจะเห็นว่าเทศบาลทำอะไรมากมายในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆตอนนี้มาถึงผู้ประกอบการเองเนี่ยถามว่าผู้ประกอบการพร้อมไหมผมว่าเขาพร้อมนะครับเขาเห็นศักยภาพของเมืองแสนสุขของเราแล้วเมื่อกี้ท่านนายกก็พูดเองว่าเราต้องการจะเอาบางแสนเนี่ยไปนำเสนอกับตลาดต่างประเทศด้วยแล้วไม่ใช่มีนะครับไม่ใช่เพียงแค่ตลาด ในประเทศอย่างที่เคยเป็นมาตอนนี้แต่ว่าเราจะเปิดตลาดเนี่ยคำถามคือที่บ้านเราพร้อมหรือยังนะครับวันนี้เราก็พัฒนาผู้ประกอบการแล้วเราก็เห็นศักยภาพอันหนึ่งผู้ประกอบการแห่กันมาเต็มเลยแล้วเขาอยากทำไมครับอยากปรับปรุงทุกคนเนี่ยนะครับยินดีที่จะปรับปรุงแล้วเมื่อกี้ผมก็บอกเขาบอกว่ายินดีเลยนะฮะมาติดต่อผมที่คณะการจัดการนะครับศักดิ์ชัยอยู่คณะการจัดการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยบูรพานะครับดูทางด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรมอยู่นะครับยินดีที่จะเข้ามาให้คำปรึกษาผู้ประกอบการฟรีในการที่จะพัฒนาเนี่ยตัวการสร้างมาตรฐานของเขาการปรับปรุงระบบการทำงานการดูแลนักท่องเที่ยวต่างๆความปลอดภัยนะครับการมีความสุขในส่วนตรงนี้ยังไงอันนี้ก็คืออยากจะบอกว่าพร้อมไหมพร้อมทั้ง demand และ supply ในเวลานี้ครับ
แสนสุขของเราก็พร้อมแล้วนะคะในการต้อนรับ
ที่จะเปิดตัว ถูกต้องครับพร้อมที่จะเปิดตัวแน่ๆแต่ว่าขอเวลาสักนิดหนึ่งให้เราได้มาตรฐานกันก่อนถามว่าความพร้อมเตรียมอย่างเตรียมแล้วแล้วได้เวลาจะเปิดตัวอย่างรอเวลาครับได้มาตรฐานแน่ๆเมื่อเราเปิดตัวอย่างมีมาตรฐานถึงแน่ๆฮะนะครับ
ค่ะก็น่าสนใจทีเดียวนะคะสุดท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงผู้ประกอบการโรงแรมค่ะในการดึงดูดนักท่องเที่ยว
ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าสำหรับตัวผู้ประกอบการเองนะครับวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าในเรื่องของมาตรฐานของการทำงานทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยโดยมูลนิธิสมาคมโรงแรมไทยโดยกระทรวงท่องเที่ยวโดย สมาคมโรงแรมไทยต่างๆเนี่ยเขาพยายามหลายๆหน่วยงานพยายามสร้างกันเต็มที่นะครับโดยรัฐบาลเนี่ยพยายามสร้างเต็มที่นะฮะ แต่มาถึงท้องถิ่นเองเนี่ยผมคิดว่าหลายหน่วยงานก็ทำในพัฒนาแหล่งแต่แสนสุขเนี่ยกำลังจะทำให้เห็นเทศบาลแสนสุขนะครับท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มท่านบอกเลยว่าต้องการพัฒนาเทศบาลแสนสุขของ